ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเซลปัดนะครับ
หนูเล็กค่ะ
โอเค จากเพจคู่รักคู่รักคู่คู่ว่าคู่รักคู่รถนะครับ
คุณ ว้าย
โอเค
ใช่ค่ะ
วันนี้
อ่า
มีปล่อยรถ เธอมีปล่อยรถสองคันนะครับพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สองคันพรุ่งนี้ก็คือจะมีคันนี้สีดำภายในดำ
อ่ะ อืม เป็น เอส โอ เซเว่น ถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ สีดำภายในดำแล้วก็อีกคันหนึ่ง
ก็จะเป็นสีเหลืองภายในส้มอื
อ่า
ม
คือเรียกได้ว่าสองสองคันนี้เนี่ยบุคลิกแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ ถ้าดำก็จะเน้นความคลาสสิกดูเรียบหรู
ใช่ค่ะใช่
นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะดูทันสมัยดู วัยรุ่น
แต่ว่าอยากให้ดูกิมมิคสีดำจริงๆสีดำจริงๆของเราอ่ะ จะไม่ดำสนิทเหมือนรถทั่วไป
อืม
จะดูแบบแปลกตาขึ้นเพราะว่าจริงๆเขามี glitter น้ำเงินแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นในกล้องวันนี้แต่เดี๋ยวอาจจะแบบภาพเพิ่ม insert ให้ดูแล้วกันว่าว่าเวลาเขาโดนแสงอะมันจะเป็นประมาณไหนพอดีมีคลิปอยู่ว่าเวลานอนจ่องกลางแดดมันจะมี
อืม อืม
glitter น้ำเงินอันเนี้ยค่อนข้างแบบดีเลยสวย
คือต้องบอกว่าดำดำของเราเนี่ยมันเราไม่ค่อยเห็นในในดำที่อื่นเนาะ
ใช่ใช่
ซึ่งดำในตัว S กับดำในตัว L อ่ะเดี๋ยวตัด insert ดู มันก็ไม่เหมือนกัน
มันคนละสีกันเลยใช่ใช่ค่ะแล้วก็ภายในดำของเราอะค่ะมันจะค่อนข้างแบบว่าคุมโทนมันดูคุมโทน
ใช่ ครับ
มันจะมีการตัดด้ายสีส้มเออ
อ่าดูให้ดูอ่ามีการเดินด้ายสีส้มนะครับ
เป็นไง
ทั้งตัวคอนโซลนะครับ ตัวเบาะตัวพวงมาลัยนะครับ
ใช่ค่ะ
เกือบทุกส่วนที่มีด้ายเนี่ยเป็นสีส้มหมดเลยนะ
ใช่ มันก็เลยจะดูแบบว่าไม่ได้ดำแบบดำสนิทจนเกินไปมันก็ยังมีแบบกิมมิคของการเดินด้ายส้มเล็กๆอยู่บ้างแต่ลองไปดูแต่ถ้าอยากได้ความต่างกับรถที่เราใช้ในปัจจุบันเลยอะจะต้องเป็นสีนี้
อืม อืม ว้าว
เออ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ
ต้องบอกว่าทั้งดำและส้มเนี่ยมันก็มีบุคลิกของเขา
ใช่
นะครับ จริงๆสวยทั้งคู่เลยนะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย คือหาได้น้อยมากๆนะสำหรับแบรนด์ที่มีให้เลือกภายในเนี่ยทั้งสีทั้งสองสีเนี่ย
ใช่แล้ว
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นภายนอกสีอะไร เราก็สามารถเลือกภายในทั้งสองสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกสีอาจต้องบอกก่อนภายนอกมีทั้งหมดหกสีถูกไหมภายนอกมีทั้งหมดหกสี
ใช่ค่ะภายในมันจะมีสองสี
อืมภายนอกมีสีอะไรบ้าง
ซึ่ง ภายนอกมันจะมีสีเหลือง สีเขียว สีขาว สีส้ม สีดำ แล้วก็สีเทา
อือฮึ
ส่วนภายในนะมันก็จะมีสีดำกับสีส้ม อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเราอยากได้ความต่างจากรถที่เราใช้ปัจจุบันน่ะ เราต้องเป็นภายในส้มเลย
อืมนั่นแปลว่าเราจะเลือกสีภายนอกหกสีกับภายในสีอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ อย่างคันเนี้ยอย่างคันสีเหลืองเนี่ยเขาลูกค้าเลือกภายในส้ม
อืม
แล้วมันเพิ่มความหล่อตรงที่ลูกค้าดันติดฟิล์ม ความเข้มรอบคันเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์บานหน้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ฟิล์มก็จะเป็นของตัวลามิน่านะคะลามิน่าลามิน่าเซรามิติกตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นแบบ
อืม
top top ของลามิน่าเลย
อ่าเดี๋ยวให้ดู
จริงๆพอมันได้ความเข้มของฟิล์มรอบคันกับบานหน้าเพิ่มเข้ามา มันเลยทำให้รถอะดูหล่อขึ้น
อืม
ดูเท่ขึ้น
อ่ะสังเกตนะครับว่าตัวฟิล์มเนี่ย คือต้องบอกก่อนจากที่เรา อ่าดูแลเรื่องตัวรถของลูกค้ามาเนี่ย ฟิล์มโดยเฉพาะฟิล์มเซรามิกเนี่ยคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกเนี่ยจะกันร้อนได้ดี
อือฮึ
นะครับทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ด้วย แต่ละรุ่นด้วยนะครับแต่พื้นฐานของฟิล์มเซรามิกเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือมืดนอกสว่างใน
สว่างในแต่ลูกค้าหลายๆคนก็จะกังวลโอ๊ยถ้าติดระดับความเข้มประมาณเนี้ยมันดูมืดมากเลยแล้วขับขี่กลางคืนจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราอะค่ะจะพาทุกคนอะเข้าไปนั่งในรถดูแล้วก็ลองสังเกตดูว่าเวลาเราถ่ายออกมาข้างนอกอะมันค่อนข้างคลีนแล้วก็ดูสบายตามาก
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลย
อ่ะ
อ่านี่นะคะตอนนี้เราสองคนอยู่ในรถและอันนี้เราลองถ่ายจากผู้ที่นั่งแบบผู้โดยสารตอนหลังแล้วกันเนาะแล้วลองลองสังเกตดูว่าจริงๆแล้วดูจากนั่งจากข้างในแล้วมองไปข้างนอกอ่ะ
อ่ะ
มันค่อนข้างสว่างแล้วก็สบายตามากเพราะฉะนั้นนะคะ กลางคืนเนี่ยถ้าไม่ต้องกังวลเลย
คือคันนี้ติดเท่าไหร่นะ
คันนี้จะติดอยู่ที่ความเข้มนะคะบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันอะ
อือฮึ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่โดยโดยปกติแล้วอะมันค่อนข้างคลีนจริงๆ
อือฮึ
อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงที่เราแบบ ขับรถที่แบบติดฟิล์มประมาณนี้มานะคะ
อืม คือต้องบอกว่าการติดฟิล์มเนี่ยมันมันก็หลากหลายรูปแบบเนาะ
ใช
ซึ่งปก่ติเนี่ยถ้าเอาที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะติด อ่าถ้าเน้นความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ต้องการกันความร้อนด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดหกสิบรอบคัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยก็อาจจะเป็นบานหน้า สี่สิบ
สี่สิบ
บานข้างสี่สิบด้วยก็ได้
ได้
แล้วบานที่เหลือก็จะเป็นหกสิบ
ใช่ค่ะจริงๆลูกค้าสามารถเลือกเลือกปรับระดับความเข้มได้ได้ตามการใช้งานจริง
นะครับ อืม
แล้วก็แอบกระซิบนิดนึง
อือฮึ
กรณีที่เราอ่าลูกค้าติดฟิล์มพร้อมกับวันรับรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราอะดูแลในเรื่องของตรงเนี้ยตลอดระยะการใช้งานของตัวรถไปเลย warranty เราอะตัวรถเรารับประกันอยู่ที่แปดปีใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราก็ดูแลลูกค้ายาวไปเหมือนกันเลย แยกแยกเพิ่มมาจากตัวประกันภัยด้วยใช่ไหมคะใช่
อืมใช่จริงๆอ่ะต้องบอกว่า Primus ของเราเนี่ยดูแลกันแบบครอบครัวแล้วก็เป็น one stop service ด้วยคือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวรถ ที่ติดตั้งไปจากศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม แบตเตอรี่ตัวรถ อ่า แม้กระทั่งเคลือบแก้วก็ตามนะ ที่เราทำจากศูนย์ไปเนี่ย เราก็สามารถลูกค้าสามารถเข้ามา service ที่เราได้หมดเลย
อืม
นะครับ เรียกได้ว่าจบที่เดียว ทางเราก็จะประสานงานกับทางทางส่วนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นร้านหรือว่าเป็นซัพพลายเออร์เนี่ยเข้ามาดูแลให้นะครับ
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
แล้วก็แอบกระซิบเพิ่มนิดนึง คือคันนี้ลูกค้าจองในช่วงมอเตอร์โชว์ใช่ไหม
อือฮึ
ลูกค้าจะได้ประกันภัยอะค่ะ สาม ปี เพราะฉะนั้นนะคะ
อือฮึ
เราก็จะ protect ก็คือแจ้งประกันอะ cover ไปเลยยาว สาม ปีเลย
อืมอืมโอเค ก็คือหมายความว่าอย่างนี้อธิบายให้ง่ายๆก่อน ต้องบอกก่อนว่าฟิล์มเนี่ยเขามี warranty ของฟิล์มอยู่ warranty คือรับประกันคุณภาพสินค้านะครับ ที่เกิดจากการผลิตไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาการของตัวฟิล์มพอง ลอกล่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันก่อนอายุของเขา อย่างลามิน่าเนี่ยจะห้าปี
อือฮึ
น่าจะห้าปีนะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยเขาก็จะประกันตัวฟิล์ม รวมอ่า warranty ตัวนี้ไปนะครับแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิด
อือฮึ
จากอุบัติเหตุ
กระจกแตก
อืม
กระจกร้าวและจำเป็นต้องเปลี่ยนฟิล์ม
อือฮึ อืม
อันนี้ก็คือสามารถ cover ไปในตัวได้ด้วย
ใช่ เพราะวันแจ้งประกันของเราเนี่ย เราแจ้งประกันรวมไปถึงเอ่อนับฟิล์มเป็นส่วนควบของตัวรถไปด้วย
อืมแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไป
นะ
ถ้าเรามีรถที่ติดฟิล์มแบรนด์อื่นๆเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมารีวิวดูว่าความแตกต่างอะค่ะ
อืม
ที่ที่แต่ละของละยี่ห้ออะไรเงี้ย
อือฮึ
มันดูแตกต่างกันประมาณไหน
อืม
ใช่ไหม ก็หรือว่า อยากให้ทุกคนอะกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารที่เพิ่มเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา เพราะว่าเราก็จะมีรีวิวนู่นนี่นั่น หรือรีวิวการใช้งานของระบบต่างๆภายในตัวรถทั้ง เอส ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ แอล ศูนย์ เจ็ด ใช่ไหมคะ ก็ หรือลูกค้าหรือแบบว่าคนดูอยากให้เราอะแนะนำข้อมูลประมาณไหน สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กกับพี่ปัดอะ จะมาทำคลิป ให้ทุกคนรับรู้รับทราบกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนนะครับ จากคู่รักคู่รถขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย